ตอนนี้เราเป็นคอนเทนต์นี้แล้วครับ เปิดคลิปกันเลยละกันสำหรับทริป เกาะอะไรนะเกาะพะงันนะครับ เราจะไปเกาะพะงันตอนนี้อยู่ที่ประจวบ ก็อุบิเหตุนิดหน่อยครับยางรั่ว เมื่อกี้เราไล่เติมลมมาแล้ว ขึ้นเตือนมา10 โลลดไปปอนด์หนึ่ง10 โลลดไปปอนด์หนึ่ง
นี้
แต่ดูแล้วน่าจะเป็นที่จุบ จุบจุบเนี่ยครับ เดี๋ยวฟังเสียงนะครับ
มีนักแสดงนำด้วย
น่าจะเป็นที่จุบเมื่อกี้ปุ๊บปุ๊บแมวร้อง น่าจะเป็นที่จุบ
มันบอกว่า อ๋อใช่
ใช่
ตอนนี้อยู่ที่ร้านปะยางนะครับ24 ชั่วโมง
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ
ประมาณ
เที่ยงคืน
นะ
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งครับ
ตีหนึ่ง
นี่ให้ช่างกำลังซ่อมอยู่ครับ
โทรปลุกแล้ว
ครับใครยางรั่วอยู่แถวประจวบเรียกได้เลยนะที่นี่
บริการนอกสถานที่ด้วย ครับเดี๋ยวเราไปดูช่างเขาปะยางแล้วดูว่ามันจะรั่วที่ตรงไหน
จุกจุกอย่างเดียว
ตัวเดียวกันเลยพี่
นะครับปัญหาอยู่ที่น็อตตัวนี้เขาไม่มีไขควงไขเซ็นเซอร์ออกนะครับตัวนี้จะเป็น เซ็นเซอร์วัดแรงดันลมยางนะครับแล้วก็ใส่ล้อไม่มีเซ็นเซอร์ไปก่อนรอกลับจากทริปนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาเปลี่ยน ครับไปเดี๋ยวรอเปลี่ยนเสร็จไปกันต่อ
มีหน่วยบริการ
บริหน่วย entertain มาถึงพวกมันนี้เลยนะไหนไหนไหน มา ต้องขึ้นรถแล้ว ตอนนี้เรามาถึงที่จุดรอคิวขึ้นเรือไปเกาะพะงันครับท่าเรือดอนสักทริปนี้จริงๆเราจะเป็นทริป มาดำน้ำจริงๆก่อนดำน้ำเรามีไปโฮมสเตย์ด้วยนะที่ชุมพรแต่ตัดทิ้งไป เพราะว่าตอนแรกเราจะมา full moon party ที่เกาะพะงันวันที่ 18แต่มาจองเรือไม่ได้ เพิ่งรู้ว่าการเอารถขึ้นเรือข้ามไปเกาะพะงันครับ จองคิวต้องอย่างน้อยหลักเดือนนะครับ ถึงจะมาได้ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นทริปมาดำน้ำอย่างเดียวแปลมาจะดำน้ำไม่ได้ด้วยพอดีวันนี้ครับวันที่ 21 กรมอุตุเพิ่งแจ้งมาครับว่าพายุเข้าลมแรงแล้วก็ครูที่เกาะพะงันก็แจ้งมาด้วยว่าอาจจะดำไม่ได้เดี๋ยวต้องดูสถานการณ์อีกทีนึงว่าไปถึงแล้วลมแรงแค่ไหนพายุเข้าหรือเปล่าอาจจะดำได้หรือไม่ได้50 50อยู่ครับตอนนี้
เดี๋ยวไปถึงก่อนเราปักตะไคร้เลย
เดี๋ยวเราไป ลุ้นกันอีกทีนึง3ตัวเอ้ย3คน <laughs> รวมตัวเมื่อไหร่โอ้โหพายุเข้าว่าจะไปทำพวกดับเพลิงอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็พวกแห่นางแมวขอฝนอะไรพวกนี้เรียกพวกเราไปได้นะรวมตัวกันเมื่อไหร่พายุเข้าทันทีทุกทริปอย่างอะไรกำแพงเพชร
กำแพงเพชรจันทบุรี
ระยอง จันทบุรีนี่น้ำหลากเลยนะพอเรากลับมานี่น้ำหลากหมดเลยโอ้โห
เรียบร้อยเลย
แต่ละทริป เดี๋ยวก็เราก็ตอนนี้เรามาถึงก่อนประมาณชั่วโมงหนึ่งตามเวลานัดหมายก็เดี๋ยวเดินดูแถวนี้ก่อนมีอะไรขายมีอะไรกินบ้าง แล้วก็ระหว่างรอคิวได้ 11 โมงแต่ต้องมาถึงประมาณ 10 โมงครึ่ง ตอนนี้ก็ประมาณ จะ 10 โมงแล้วก็เหลือเวลาอีกพอสมควรระหว่างรอ ลงเรือนะครับตอนนี้เป็นวิวข้างหลัง สวยมากนะครับเห็นภูเขาแล้วก็อากาศวันนี้ก็ท้องฟ้าแจ่มใสโอ้โหดู มีแดดด้วยไม่น่าจะมีพายุเข้าแต่จริงๆพายุมันเข้าภาคเหนือภาคกลาง แต่ก็ภาคใต้ตอนบนก็อาจจะโดนไปด้วยต้องดูกันว่าถึงตรงนี้เปล่า ระหว่างรอเรือก็ให้ชมบรรยากาศ รอบๆไปก่อนครับ มีปลาโลมาด้วย ที่ขึ้นมาเล่นน้ำอยู่ 3-4 ตัวนู่นนู่นนู่นเป็นฝูงเลย นู่นนู่นนู่นเต็มเลย โอ้นู่นเล่นน้ำ ครับตอนนี้เราก็เอารถขึ้นเรือมาแล้วแล้วก็ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาที่ชั้น 3 นะครับ จะเป็นชั้นห้องโดยสารมีทั้งห้องแอร์แล้วก็ห้องลมธรรมดา ตอนนี้ก็มีอยู่ด้านดาดฟ้าเรือด้านหน้ามีด้านหน้าด้านหลังด้วยนะครับตอนนี้ก็ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงนะครับเราลงเรือ 11 โมงแต่ใช้เวลาขึ้นเรือในครึ่งชั่วโมงก็จะไปถึงนู่นประมาณบ่ายโมงครึ่ง ครับตอนนี้ข้างหน้าที่เห็นนี่น่าจะเป็นเกาะสมุยครับ เกาะสมุยนู้นริบๆนู่นน่าจะเป็นพะงันพะงันจะไกลกว่าเกาะสมุยครับใช้เวลานานกว่า บรรยากาศตอนนี้ก็เดินผ่อนคลายระหว่าง เดินทางนะครับ ก็ห้องแอร์เย็นดีแล้วก็มีของขายด้วยบนชั้น2นะครับชั้น3ชั้น3ไม่ใช่ชั้น2ครับเดี๋ยวลองไปดูบรรยากาศภายในดูครับว่าเป็นยังไงมีคนนอนสบายเลยครับช่วงนี้คนน้อยครับหลังจากฟูลมูนครับแล้วก็ไปชมบรรยากาศรอบๆกันครับ ครับตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงกันแล้วเหลือประมาณสัก15 นาทีนะ ที่อ่าวท่าศาลาฝั่งนี้เกาะพะงันจะเป็นอ่าวท่าศาลานะครับ ฝั่งที่ขึ้นมาจะเป็นท่าเรือดอนสัก ตอนนี้ก็ เดี๋ยวก็ลงไปเตรียมตัวเอารถออกแล้วเพราะเราอยู่คิวแรกแล้วก็การนั่งมาบนเรือข้ามฟากเนี่ยครับจะเป็นเรือลำใหญ่ ซึ่งจะไม่โอเคนะครับใครที่จะมาก็มาได้มันจะไม่เมาเรือเรือลำใหญ่ อยู่ในรถก็สบายครับ อยู่ในนี้ก็เป็นห้องแอร์สบายนอนยาวเลยถ้าคนไปเยอะครับ งั้นเดี๋ยวเราก็ลงไปเตรียมตัวดีกว่าครับ
คุยกล้องไหนอยครับ ชื่ออะไรครับ วันนี้มาทำอะไรครับ นอน <laughs> น้องโฟกัสครับ
ยิ้มยิ้มก่อนเลยแน่
ยิ้มยิ้มยิ้มก่อนเลย ทีนี้มาทำอะไรครับ
ๆเล่นทะเล
นี่ครับเนื่องจากสัญญาณไมค์เราหลุดไปนะครับ เราต้องมาพากย์แบบนี้แทน จุดแรกที่เรามาถึงก็คือจะเป็นที่โลตัสเรามาหาแตงกวากันนะครับ แตงกวาญี่ปุ่น แต่ก็มามีแต่แตงร้านนะครับ เจอแต่แตงร้านก็เลยไม่สามารถนำไปใช้ได้นะครับ เพราะว่าเราจะไปทำแตงกวาเขย่ากันต้องใช้แตงกวาญี่ปุ่น แล้วก็มีคนแนะนำมาว่าที่แมคโครนะครับ ก็มีแตงกวาญี่ปุ่น เราก็เลย บึ่งมาที่ แมคโครบนเกาะพะงันอีกทีหนึ่งแล้วก็เดินหาไปเรื่อยสุดท้ายเจอครับ โอ้โห เกือบไม่รอดแล้วเชียว ไม่ได้พกมาด้วยตอนแรก คิดว่าจะแวะเซเว่นก่อน แต่เราข้ามเรือมาเลย แล้วก็ไปคิดตังค์กันเลย ไปกันต่อ มาพักทานอาหารก่อนครับข้าวเย็นก่อนเข้าที่พักไปทำแตงกวา ร้านที่เรามากินจะเป็นชื่อร้าน The Wave Sunset ครับ เป็นวิวทะเลเลย แต่ทางลงน่ากลัวมาก เราจอดรถไปบนเขาดีกว่า จะเอารถลงคิดแล้วคิดอีก ไม่รู้จะเอารถมาทิ้งหรือเปล่า
ไม่ควรฮะ
ไปไป ไปเด็กๆไป
ถ้าเกิดว่าเมื่อยๆนี่สไลด์ลงไปได้เลยใช่ป่ะครับกิ้งกิ้งได้เลย
แนะนำทางนี้ ระวังรถนะครับโหมอเตอร์ไซค์จอดกันอยู่ข้างบนเลยอะ นั่นเดินอันนี้ง่ายกว่านะ
กิ้งกืออยู่ไหนแล้ว นี่ไงตากิ้งกือหรือเปล่า
โอ้ที่คือดำด้วย
โอ้ขนาดคนเดินยังลื่นเลยอ่ะ
เออระวังนะ
ตาขึ้น
เอ๊ะถูกทางว่ะ
น่าจะถูกนะฮะ
อ๋อร้านอยู่ข้าง
ใครวิ่งวะ
ไม่ได้
เฮ้ย ช่างกล้องกูไปแล้ว คอนเทนต์เหรอ
จะได้ช่วยบอกโอ้โหถ้ามีความไปดิ
อยู่ดีอยู่ดีลื่นลื่นใจ
โอ้จะ
โอ้ยเกือบมี
มือ
อุ้ย
โศกนาฏกรรมแล้ว
อุ้ยมันลื่นเลยนะ
เมื่อกี้ถ้าคว่ำไปเลยน่าจะฮากว่านี้นะ
ถึงแล้วครับพี่ว่ารีวิวทางลงนิดนึงครับ ความรู้สึกเป็นไงบ้างพี่
<laughs> เหมือนก็เป็นการชดใช้กรรมนะครับ <laughs> ทางลงใครกรรมเยอะก็แล้วแต่สภาพ
สำหรับใครที่มาเกาะพะงันแล้วกำลังมองหาร้านอาหารสไตล์คาเฟ่ มากันได้เลยครับที่ The Wave Sunset ที่นี่ เพราะว่าวิวดูพระอาทิตย์ตกตอนเย็นสวยมาก มีที่นั่งชิลๆให้นั่งมองพระอาทิตย์ตกมองลมทะเล ปล่อยใจไปกับทะเล สายลม แสงแดด ที่นี่ยังมีชายหาดส่วนตัวด้วยนะครับ สามารถเล่นน้ำแล้วก็พายเรือคายักได้ด้วย แล้วที่นี่ก็ยังมีเมนูค็อกเทลแล้วก็เมนู no alcohol สไตล์คาเฟ่ก็ยังมีกาแฟไว้นั่งจิบ ดูพระอาทิตย์ตกยามเย็นด้วย อาหารที่นี่ก็จะมี หลายประเภทนะครับ ทั้งสไตล์อเมริกัน สไตล์ไทย อาหารรสชาติค่อนข้างดีมากเลยครับ ราคาก็ไม่ถือว่าแพงมาก รับได้นะครับ กับบรรยากาศอย่างนี้ เนี่ยครับพระอาทิตย์ตกดินสวยงามมากที่สุดเลยครับ ที่เคยไปมา มาลองดูกันได้นะครับ ที่ The Wave Sunset
แล้วก็ตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้ว ที่พักนี้ชื่อว่า Sunset Hill นะครับรีสอร์ท วิวสวยมากเลยนี่ครับ เรามาดูห้องแรกเป็น2ห้องนอน นี่ อันนั้นอะไรอะตู้เสื้อผ้าเหรอ อีกอันหนึ่ง
จะมีตู้เซฟเหมือนกันครับ
โอ้โหกว้างอยู่นะ มีชุดอาบน้ำตู้เซฟ มีร่มที่ฝนตกบ่อย แล้วก็มีห้องน้ำ connect กันใช่ไหม
ใช่ครับ
ห้องน้ำสะอาดสะอ้าน บริเวณนี้จะเป็นห้องครัว มีไมโครเวฟนี่ครับ เครื่องชงกาแฟ มีกาน้ำร้อนด้วย ตู้เย็น แล้วก็แก้วเกิลอะไรก็พร้อมหมด ค่อนข้างโอเคเลยครับ ห้องกว้างแล้วก็มีห้องกินข้าว มีโซฟารับแขกนะครับ แล้วดูห้องนอน ห้องนอนหลัก ก็จะมีเหมือนกัน ก็จะมี นี่ ไดร์เป่าผมห้องนั้นน่าอยู่ที่นี่ แล้วก็ห้องน้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นวิว180องศาเลย
มืดแล้วเลยไม่เห็นอะไร
มืดแล้วครับ
เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เช้าเรามาถ่ายให้ดู
แล้วนี้จะเป็นโซนโซฟาโห กว้างมากนั่งได้หลายคน ดูทีวี ห้องใหญ่มากครับ ปริมาณห้อง แล้วก็มีออกระเบียงทางนี้ได้ด้วย เดี๋ยวเราจะมาถ่ายคลิป รีวิวเล็บ นี่ครับตอนนี้เรามาขายเล็บ เด็กด้วย เดี๋ยวดูได้ใน TikTok สั่งได้ใน TikTok ช่อง Golden Dragon นะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราถ่ายคลิปเด็ก ติด ได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราทำเมนูแตงกวาแล้วก็เดี๋ยวทำน้ำกินกันน้ำเมา ไปครับคอยติดตามชมครับ ครับตอนนี้เราก็กำลังตั้งถ่ายคลิปทำอาหารนะครับ เดี๋ยวทำเป็นแตงกวาเดี๋ยวคอยติดตามดูในช่อง Sun f r e s ด้วยนะครับเดี๋ยวจะเป็นคลิปแตงกวาเขย่าจากเมนูเซเว่น ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะถ่ายกันก่อนครับ ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่มิตรคาเฟ่ครับเดี๋ยวกินข้าวกันก่อนเพิ่งเช็คเอาท์มาจากโรงแรม แล้วเดี๋ยวก็สรุปแล้วเรื่องดำน้ำก็น่าจะไม่ดำแล้วเนื่องจากกระแสใต้น้ำครับแรงมากแล้วก็ทำให้ มันขุ่นฟุ้ง ทัศนวิสัยอาจจะไม่ดีในการดำน้ำครับเดี๋ยวไว้อาจจะเป็นต้นปีเราอาจจะมาดำใหม่ งั้นเดี๋ยววันนี้เราไปกินข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปที่พักอีกที่หนึ่งคืนที่2ที่ปานวิมานนะครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวก่อนครับ
สำหรับใครที่มาที่เกาะพะงันแล้วยังไม่รู้จะไปที่ไหนดีเราขอแนะนำมิตรคาเฟ่ ที่นี่ก็จะมีกาแฟสดด้วยนะครับแล้วก็จะมีจุดถ่ายรูปสวยๆมากมายเลยครับสำหรับคู่รักและครอบครัวนะครับ ในส่วนของอาหารที่นี่ก็จะมีทั้งของคาวและของหวานอาหารทานเล่นนะครับแล้วก็ราคาไม่แพงรสชาติดีด้วยครับ ถ้าใครมาพะงันก็อย่าลืมแวะที่มิตรคาเฟ่ด้วยนะครับ
1 2 3ครับตอนนี้เรามาถึงที่โรงแรมปานวิมานรีสอร์ทกันแล้วครับเดี๋ยว พาไปที่พักครับจอดที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวพาไปที่พักเดี๋ยวไปเช็คอินก่อนครับไปครับ ครับตอนนี้เราถึงทางเข้าห้องพักกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูห้องก่อนว่าเป็นไงครับ ผมเมื่อกี้ทางเข้ามา เหมือนรถไฟเหาะเลยฮะขึ้นเขาลงเขา โอ้โหเสียว <laughs> มาดูครับ เปิดไฟหมดยังต้องเสียบคีย์การ์ดอะไรบ้าง โอ้ยกลิ่นหอมมากเลยครับ โหนี่ครับจะเป็นจากุชี่โอ้ โหเป็นวิวทะเล ห้องน้ำอ๋อแบ่งโซนอาบน้ำ
พี่เบิร์ดเห็นพื้นต่างระดับที่ห้องน้ำ
เอ๊ะแล้วมันออกไปยังไงเนี่ยอ๋อห้องนอนไม่มีอะไรกั้น
คนอื่นเห็นแต่ผมไม่เห็น
<laughs> โอ้ยนี่หาดสวยมากเลยอะ
ขวามือ
โอ้ นี่หาดสวยมาก คนน้อยด้วย โหเงียบสงบอยู่บนเขา เดี๋ยวไว้เราจัดแจงเอาของ เข้าเก็บให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาไปดู ที่เขาเรียกอะไรนะมันเป็นหาดส่วนตัวของโรงแรมครับวิวสวยมากมีโขดหินอะไรเดี๋ยวเราจะไปถ่ายทำ เมนูอาหารแตงกวาที่นู่นด้วยแล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูป นิดหน่อยเซ็ตครอบครัวครับ
เมนูอาหารเสนอเมนูอะไรครับพี่วันนี้
แตงกวาเขย่าเหมือนเดิมครับ3 รอบ <laughs> รอบนี้รอบที่3แล้ว ได้ งั้นเดี๋ยวเราจัดแจงเก็บของเข้าแล้วก็ ดูว่า ใช้อะไรบ้างเพราะของ อาจจะขาดเหลืออะไรเดี๋ยวอาจจะไปซื้อเซเว่นที่นี่หน้าโรงแรมมีเซเว่นด้วยดูเตียงนอน โห นี่เขาใช้เวลาจัด เวลคัม มันจะ จัดประมาณสัก15 นาทีมันจะพังภายในประมาณ2 วิ
กระโดดเลยไหมพี่
<laughs> เดี๋ยวมีแผนกกระโดดอยู่
อ๋อมีสองคนเลยนะ
<laughs> ใช่แต่จะมีอยู่คนกระโดดเก่ง
ใช่คนนี้หรือเปล่านะ ใช่นะยักหน้าเดี๋ยวปั๊บนะ
โห เจ้าที่ตีฟองสนุกแล้วคราวนี้โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งด้วย ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวฝากถ่ายด้วยนะตากล้องนะครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้องพักของทีมงานฮะที่หมายเลข305ครับผมพี่เบิร์ดก็ฝากมารีวิวนะว่าห้องนี้มีอะไรบ้างอยากให้คนดูได้ดูกันอย่างแรกเลยนะอันนี้พื้นที่หน้าห้องก็จะมีที่นั่งไว้ชมวิวด้านหน้าตรงนู้น เพราะเป็นวิวแบบทะเลครับด้านนี้ก็คือเราจะหันไปทางทิศตะวันออกครับตื่นเช้ามายังไงก็เห็นพระอาทิตย์ขึ้นแน่นอนและด้านล่างลงไปก็จะมีสระว่ายน้ำด้วยนั่นเองสำหรับทีมงานเนี่ยอยากเล่นน้ำก็คือลงไปเล่นได้เลยง่ายๆชิวๆเดี๋ยวเรามาดูในห้องกันดีกว่าเข้ามาในห้องนะครับ ในห้องนี้นะครับทีมงานที่พี่เบิร์ดพามาก็คือจะมีผู้ชาย2คนครับดังนั้นเตียงก็เลยจะเป็นเตียง twin คู่แบบนี้
โอเคครับ
ถ้าเป็นเตียงเดี่ยวนอนคู่กันเป็นไงฮะ
โอ้ผีผักครับ
<laughs> ที่ทุกสิ่งทุกอย่างที่อื่นๆที่มีนะครับก็คือจะเป็นคลาสสิกทั่วไปเนอะไม่ว่าจะเป็นทีวีโต๊ะชงชากาแฟทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็ถ้าเป็นผู้หญิงมาพักก็จะมีนี่กระจกแต่งตัวให้ด้วย
โอ้โหใส่ใจมากเลยนะครับ
สุดยอดเลยครับและสิ่งสำคัญเลยนะเข้ามาตั้งแต่เปิดประตูเข้ามาเนี่ยสิ่งแรกที่สัมผัสได้เลยกลิ่นหอมของดอกไม้แต่ ไม่รู้หอมดอกไม้อะไรนะแต่หอมมากๆอยากให้ทุกคนลองมาสัมผัสที่นี่อ่ะอันนี้ก็จะเป็นตู้เก็บของเก็บเสื้อผ้านะครับมีไม้แขวนให้ค่อนข้างเยอะนะ ต่อไปครับห้องน้ำมา อย่างแรกเลยเข้ามาเห็นไหม โซนเปียกครับแล้วก็โซนแห้งแยกกันชัดเจนเลยนะอันนี้ก็คือจะเป็นโถก็คือแยกออกมาเลย และนี่ไฮไลท์ของเรา อ่างจากุจิ ทุกคนเห็นอะไรไหมฮะ
แต่เอนะครับเอนะเอ
เอ๊ะนะ เปล่าจริงๆไม่ใช่งั้นลองนึกภาพถ้าเป็นกระจกใสแล้วดูกันโอ้โหเอ๊ะ
รักตายนะฮะ
นี่จริงๆเขามีแบบนี้ครับ มิดนะไม่โปร่ง
อุ้ยลืมเลยป่ะครับเห็นอะไรไหม
อะไรเอ่ย
นี่เขามีเจาะรูไว้ส่องด้วยใครเจาะไว้นะโอ้โห
อย่าไปพูดอย่างนั้น
ถ้าแอบส่องกันนะคืนนี้
เราไม่ควรตากุ้งยิง
ไม่ควรโอเค
อ่ะประมาณนี้ครับผมสำหรับห้องพักของพนักงานเรา2คนนะอ่ะก็เดี๋ยวตรงนี้เราขอเก็บของแล้วก็ไปเตรียมตัวเจอกับพี่เบิร์ดนะเพราะเดี๋ยวพี่เบิร์ดจะมีนัดถ่ายงานที่ตรงริมชายหาด โอเคงั้นเดี๋ยวเราเก็บของแล้วก็ไปเจอพี่เบิร์ดกัน Let's go
2 3 1 2นี่ครับ1 2 3 2 1วิ่งมาแล้วครับวิ่ง
ไฮไลท์ของที่นี่คือสระว่ายน้ำวิวพาโนรามาครับ มองทะเลภูเขาแล้วก็พระอาทิตย์ตกไปในคราวเดียวกันครับ ในช่วงค่ำก็จะมีบาร์ and restaurant ชื่อ Stone Beach
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ Stone Beach นะฮะตรงนี้จะเป็นร้านอาหารของทางโรงแรมเขาบรรยากาศดีมากมีดนตรีสด แล้วก็วันอังคารกับน่าจะศุกร์เสาร์นะจะมีโชว์กระบองไฟเนี่ยครับเดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศไปให้ชม ได้เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอาหารของที่นี่กันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงกลายเป็น รีวิวร้านอาหารรีวิวที่พักเฉยเลย YouTube เรา
ใครที่อยู่เนี่ยต้องการเป็นรีวิวสามารถติดต่อได้
ต่อให้ไปรีวิวดูภาพเดี๋ยวดูภาพของพวกเรา โอเคขอบคุณทุกคนที่กด subscribe ด้วยนะครับ ตอนนี้ใกล้จะถึงพันแล้วตอนนี้ <laughs> โอ้โหตื่นเต้นมากจะถึงพันโอ้ ไปครับ ดูบรรยากาศ ครับตอนนี้อาหารมาแล้วครับเดี๋ยวเตรียมตัวรับประทานกันได้เลย หน้าตาสวยงามนะครับเดี๋ยวต้องดูรสชาติเป็นยังไง นี่ไก่สะเต๊ะนี่ข้าวอบสับปะรด อันนี้สปาเกตตี้2 จาน อ๋อนี่ข้าวผัด นะช่างภาพกำลังถ่ายภาพอยู่ นี่รอช่างภาพเลยเนี่ย เมื่อกี้หิวหิว <laughs> หัวกระบองไฟยังโชว์ไม่จบเลย นานมาก ไม่รู้เดี๋ยวเขาจะมีขึ้นมาถ่ายกับอันนี้ด้วยหรือเปล่า แต่เมื่อกี้ช็อตแรกเป่าวูบร้อนมาถึงนี่เลย
ใช่ร้อนจริงนะ
<laughs> น่าจะมีอยู่ที่เดียวมั้งในหาดเนี้ย ที่อยู่ที่นี่คือ หาดอะไรนะ ไร่ในท้องอะไรนะ
ไม่รู้เลยวันนี้
<laughs> สักที่หนึ่ง บ้านไร่บ้านในอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยว เพื่อจะให้ชัวร์เปิด GPS หาดท้องในปานนะครับ ชื่อหาดนี้ ท้องในปานน่าจะเป็นชื่อคน เดี๋ยวเราก็ขอดื่มด่ำกับอาหารกับบรรยากาศก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว อาจจะไป ชงอะไรกินกันนิดหน่อยที่ห้อง แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ เราตอนแรกคือทริปดำน้ำใช่ไหมเราไม่มีแล้ว ตอนนี้เราก็เลยเป็น เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปที่เป็นถ้ำจะเป็นรูปหัวใจที่เกาะแต่ในโดยเหมาเรือตกปลา ไปในตอนเช้าน่าจะประมาณ 6:30ถึง 7 โมงเราจะออกเดินทาง แต่เดี๋ยวก็จะให้เขาแวะตกปลาด้วยนิดหน่อย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่นี่จะมีปลาอะไรได้ปลาอะไรไหมแต่ที่คิดไว้ว่าอยากได้ปลาหมึกเดี๋ยวลองดูก่อนแล้วก็ไปถ่ายภาพ แต่ภาพอาจจะไม่ได้เอากล้องใหญ่ไป อาจจะเอาแค่ โทรศัพท์ไปเพราะว่าเสี่ยง
เพื่อความปลอดภัย
ตกเรือใช่แล้วก็เสี่ยงความชื้นจากน้ำทะเลด้วย ไม่กลัวไอ้กล้องกลัวน้ำมาก แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูกันตอนเช้า ว่าเราจะตื่นกันกี่โมงประเด็นคือนัดเรือไว้แล้วด้วยนะนัดเรือไว้ประมาณ 7 โมงแต่เดี๋ยวหน้าต้องโทรไปเลื่อนว่าสัก 6:30ออกเพราะว่าพระอาทิตย์จะขึ้นประมาณ 7 โมงเช้าใช่ไหม 7 โมงอ่ะพระอาทิตย์สว่างแล้ว
ถ้าอ่ะแต่ว่าแสงอาจจะไม่ส้มเท่าไหร่ครับถ้าเป็น7 โมง
แล้วต้องแสงกี่โมงถึงจะส้ม
อย่างเมื่อเช้าผมเปิดไป6 โมงครึ่งก็เริ่มฟ้าแล้วครับเพราะว่ามันเริ่มขึ้นตอนออกสีส้มคือ6 โมงตรง
อ๋อไม่งั้นก็ต้องเดี๋ยวน้องนัทเขาประมาณ 6:30ไปถึงมันก็ยังแบบ 6:45มันประมาณ15 นาที จุดเกาะแต่ในครับกับที่ฝั่งเนี่ยมันจะอยู่ใกล้กันแล้วเรือที่เราจองไว้ก็อยู่ใกล้ท่าเรือท้องศาลาใกล้ๆเลยแล้วเดี๋ยวเราไปเอาเบอร์มาแปะไว้ให้สำหรับใครที่อยากไปตกปลาหรือว่าจะไปทริปถ่ายรูปอะไรอย่างนี้เดี๋ยวให้ติดต่อผ่านเขาโดยตรงเลยครับงั้นเดี๋ยวกินอาหารก่อน